วัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ผมเฟิร์สนะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Cities Skyline นะครับผมก็ภายใน part นี้ก็จะเป็น part ที่ 19.2 แล้วนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วเนาะ 19.1 นะครับก็สิ่งที่ผมได้สร้างไปภายในหลังไมค์นะครับก็จะมีแบบเป็นขยายโซนที่อยู่อาศัยเพิ่มเนาะแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับการคมนาคมนะครับผมโดยที่ผมเพิ่มก็จะมีเป็นรถไฟฟ้านะครับผมก็ รถไฟฟ้าสายนี้นะครับลากมาจากภายในเมืองนะครับผมก็มีสถานีเป็นสถานีสุดท้ายนะครับ ในอนาคตเราสามารถต่อไปยังเกาะอื่นๆได้นะที่ผมคิดไว้ก็คือผมจะลากไป เกาะนี้ด้วยนะครับก็จะเชื่อมไปทุกเกาะเลยเนาะซึ่งภายในเกาะนี้เขาก็จะวิ่งมานะครับแล้วก็ วนรอบเกาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงมานี้เนาะแล้วก็มาเชื่อมกับทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมแล้วก็เชื่อมเข้าไปภายในเมืองนะฮะแล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้จะมีเป็น สถานีของรถไฟนะครับผมก็ตอนนี้จะมีรถไฟเขาวิ่งมาแล้วซึ่งตอนนี้ผมเชื่อมไปแค่รางเดียวนะครับเหลืออีก5รางนะครับที่ผมไม่ได้เชื่อมเนาะ จริงๆก็คิดไว้ก็คือจะเชื่อมแบบทำสถานีเพิ่มกับสถานีฝั่งนู้นนะแล้วก็เชื่อมออกนอกเมืองนะครับเดี๋ยวไว้เราขยายเมืองฝั่งนี้ก่อนนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะขยายไปอะไรดีนะก็ผมได้ลากรางโมโนเรลมาไว้ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ทำสถานีเลยนะแค่ลากรางไว้เฉยนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคครับก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณ2เกาะนะครับที่เรายังไม่ได้ขยายเนาะเดี๋ยวก็เรามาเริ่มขยายกันเลยก็ได้นะครับผมไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ได้ออกแบบแปลนของเกาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เกาะแรกก็จะเป็นเกาะนี้เนาะก็โดยรวมของเกาะนี้นะครับก็จะมีการขนส่งทางเรือนะครับผมที่แบบรับคนมาจากต่างเมืองเนาะก็จะเป็นท่าเรือนี้นะครับผมก็ท่าเรือนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขามีโมโนเรลนะครับก็คือสามารถรับคนจากท่าเรือเนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับสามารถขึ้นโมโนเรลไปได้เลยเนาะ ซึ่งโมโนเรลนี้ผมก็ลากมาเชื่อมกับสถานีอันนี้นะครับผม ก็คือสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีกลางเนาะที่แบบคนส่วนใหญ่ที่ใช้เกาะบริเวณนี้ทั้งสองเกาะก็สามารถมีการแบบคมนาคมเชื่อมกันได้นะครับผมโดยจะแบ่งทางเป็น2ฝั่งนะครับทางที่ยกระดับก็คือจะ ตรงไปทางเกาะฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็ทางที่แบบติดกับถนนนี้ก็คือจะไป เกาะของอุตสาหกรรมน้ำมันนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีไฮไลท์2ที่นะครับก็จะเป็นตรงนี้เป็นโอเปร่าเฮาส์นะครับผมแล้วก็ มีไฮไลท์บริเวณนี้1จุดก็คือเป็นอควาเรียมนะครับ ตัวนี้เป็นสนามกีฬาวิ่งด้วยนะครับก็คือแบบ เรามาตั้งอยู่บริเวณเกาะนี้เลยนะประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ขยายไปโซนที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าตอนนี้รอ demand ขึ้นนะครับผมแล้วก็ผมเพิ่มเป็นการขนส่งทางบอลลูนด้วยนะครับผม นี่เป็นไง เท่ไหมทุกคนโดยเจ้าบอลลูนนี้นะครับก็คือจะ บินไปทั้งหมด4เกาะเนาะก็โดยส่วนที่บอลลูนจะบินไปนะครับก็จะมีเป็นเกาะน้ำมันนะครับแล้วก็เกาะบริเวณตรงนู้นเนาะแล้วก็เกาะนี้นะครับก็มีทั้งหมด4สถานีนะครับ ประมาณนั้นโอเคสำหรับเกาะแรกก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูเกาะอีกเกาะหนึ่งเลยดีกว่า เกาะนี้จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับคือผมก็ทำทางเชื่อมไว้นะครับก็คือเชื่อมกับทางเกาะบริเวณนู้นเนาะสำหรับคนที่เขาแบบต้องการสัญจรมาจะได้แบบง่ายๆไม่ต้องขับรถวนนะครับผมซึ่งเกาะนี้จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เราแบบยังไม่ได้สร้างนะครับผมโดยผมจะมาแบบสร้างภายในเกาะนี้ทั้งหมดนะครับผมประมาณนั้นก็ยังไม่ได้แบ่งโซนที่อาศัยเหมือนกันนะฮะเพราะว่า รอ demand ขึ้นนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับสิ่งปลูกสร้างที่ผมยังเหลือๆอยู่นะครับ ก็จะมีเป็นแบบพวกศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับผมแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แบบล้ำสมัยนะครับประมาณนี้ก็แบ่งเป็น2โซนนะครับสำหรับเกาะนี้ก็คือเป็นโซนออฟฟิศทางฝั่งนี้นะครับผมที่ผมจะขยายในอนาคตเนาะถ้าแบบรอ demand ขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็อาจจะแบ่งเป็นโซนข้างล่างเป็นโซนที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ข้างบนเป็น อาจจะเป็นโซนร้านค้าความหนาแน่นสูงนะก็ปนๆไปนะครับผมโดยการคมนาคมส่วนใหญ่ภายในเมืองเราก็ผมจะใช้เป็นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าสายนี้ก็คือเชื่อมทั้ง4เกาะเลยนะครับแล้วก็จะมีสายหนึ่งที่แบบขับออกไปเพื่อไปเชื่อมกับเกาะแรกบริเวณนู้นด้วยนะซึ่งเรียกได้ว่าวิ่งทั่วเมืองเราเลยนะครับรถไฟฟ้าประมาณนี้แล้วก็จะมีเป็นสถานีรถไฟบริเวณนี้ด้วยนะครับ1แห่งเนาะ ไว้เชื่อมเนาะ ก็เชื่อมแค่สถานีเดียวนะครับ <laughs> ก็คือเชื่อมไปสถานีนี้เนาะ คือแบบคนเขาต้องการมาเปลี่ยนการขนส่งก็สามารถใช้สถานีได้นะครับ ก็เป็นสถานีหลักนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับของ part นี้ของเราที่เรียกได้ว่าผมไม่รู้จะสร้างบริเวณไหนดีแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าจะสร้างบริเวณนี้แหละไหนก็เป็นเกาะสุดท้ายเราจะขยายแล้วนะครับ ก็คือเป็นสถานีปล่อยยานอวกาศนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็คือเหมือนเขาจะแบบขึ้นแบบเป็นตัวโครงของยานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยเดี๋ยวโอเคครับ ก็เราน่าจะต้องรอเจ้าสีหลอดสีเขียวนี้นะครับ ขึ้นไปถึงจนจุดสามารถปล่อยยานได้นะครับผมก็น่าจะต้องปล่อยเขาไว้ก่อนเนาะผมไม่รู้ว่าซีรีส์นี้ผมจะแบบมีโอกาสได้ปล่อยจรวดหรือเปล่านะครับเราน่าจะต้องเข้ามา AFK นะครับ เพราะว่ารอเจ้า หลอดสีเขียวนี้ค่อยๆขึ้นไปนะครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งโซนร้านค้าสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ demand เริ่มขึ้นมาแล้ว หลังจากที่สร้างไปแล้วก็รอ demand ก็ขยายไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะเพิ่มเอาจากช่องนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคแล้วก็เราค่อยๆขยายไปแล้วกันนะครับผมก็ตรงนี้เป็นโซนร้านค้าความหนาแน่นสูงเนาะติดกับพวกโซนพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ เราขยายไป <coughs> เอาจริงไหมทุกคนคือผมแบบ อะไร ตอนนี้คือผมขยายสิ่งปลูกสร้างเป็นโซนราคาความหนาแน่นไปแค่ประมาณ2ช่องเองนะครับผมก็ <laughs> demand กลับมาแบบเหลือศูนย์อีกแล้วนะครับ ถือว่า <laughs> เราน่าจะต้องรอ demand ขึ้นจริงๆแล้วทุกคนเพราะว่าแบบตอนนี้คือ เขายังแบบไม่มีความต้องการอะไรนะครับผม อาจจะเป็นเพราะเราโซนเมืองแบบสร้างเมืองเร็วไปด้วยนะครับแบบไม่ได้รอคนเข้ามาเนาะ เอาจริงไหมก่อนนี้ก็คือยังขยายไม่เต็มเกาะเลยนะครับ แต่ก็ที่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือแบบ คือผมยอมรับว่าเกาะเนี้ยผมคิดว่ารถจะติดมากกว่านี้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบเขาเดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับก็คือยังวิ่งลื่นๆอยู่เลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เกินความคาดหมายนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ part หน้าก็เป็น part ที่ 20 แล้วนะครับผมก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอติดตามดีกว่าครับว่าผมจะ ทำอะไรเป็น part สุดท้ายนะครับผมก็ฝากติดตามชมซีรีส์นี้ด้วยนะครับก็จะจบแล้วนะครับผมแค่ part เดียวเองเนาะก็เมือง Diego City ก็คงใกล้จะปิดตัวลงแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม part หน้าก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะฮะไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.